ชาวเน็ตดราม่าช็อตเดือด พรพรรณเพื่อนๆ โดน โค้ชคิมโฮชุน วีนหนักข้างสนาม คลิป เพจ Facebook volleyball ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดสอง แสนคนรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้ที่มีต่อ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราด และโค้ชคิมโฮชุนของสโมสร ไอ บี เค อันโทสแห่งศึก volleyball โควีลีกว่าไม่โทษพรพรรณแฟนๆ ไอ บี เค อันโทสชี้ตัวการทำทีมไร้ชัย volleyball ลีกเกาหลีใต้หลังจบเกมแฟนๆ ไอ บี เค อันโทสเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังทีมรักยังไม่ชนะใครเลยในศึก volleyball ลีกเกาหลีใต้โดยพวกเขามองว่าโค้ชดุจนนักกีฬากลัวว่าจะโดนด่าและตัวตบของทีมที่ยังไม่เด็ดขาดพอและนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วนไวส์การเปลี่ยนโค้ชน่าจะเป็นคำตอบดูเหมือนต่างชาติจะล้มเหลวทั้งคู่เอาพรพรรณเข้ามาทำไมพลังของตัวรุกยังอ่อนมากเมื่อเทียบกับทีมอื่นเราจะออกจากที่สุดท้ายไม่ได้ตัวเซตเก่งแต่คุณแค่ต้องปรับให้เข้ากันได้ดีเท่านั้นบล็อกกลางเราตัวเล็กเกินไปทำให้มีบล็อกแต่เหมือนจะไม่มีคู่แข่งจึงตกทำแต้มได้ง่ายรวมถึงฮวงมินคยองที่ต้องปรับปรุงฟอร์มการเล่นของเธอการเซตของพรพรรณทำได้ดีระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเกมแรกบอลแรกของงอทีมไม่ค่อยดีฉันจึงคิดว่ามันจะดีกว่าที่จะลองเล่นในรูปแบบเซตเตอร์มากกว่าสไตล์โค้ชน่าเสียดายจริงที่ผู้เล่นทุกคนต่างตัวสั่นและมองหน้ากันเพราะกลัวโดนโค้ชดุอ่าไม่ว่าคุณจะมองยังไงพรพรรณก็ถือว่าเสียเปล่าเกินไปสำหรับโค้ชที่มีอีโก้สูงอย่างคิมโฮชุนในทางกลับกันดูเหมือนเป็นโชคร้ายอย่างมากสำหรับพรพรรณฉันยังคิดว่าเธอกับโกฮีจินโค้ชของแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คน่าจะเข้ากันได้ดีถ้าคุณตามการเซตของพรพรรณไม่ทันการก้าวไปสู่เวทีระดับนานาชาติจะยากไหมโปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทสของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมีคิวพบกับไฮพาต้นสังกัดของโมเมธนชาสุขสดในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่นาฬิกา